คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ได้อย่างเสียอย่าง วันนี้เราเดินทางมาเพื่อ 1. ให้กำลังใจที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอให้ยึดประโยชน์และสุขภาพประชาชน 2. คัดค้านแนวคิดนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่พยายามขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรียนนายกว่ามีคนจำนวนหนึ่งคัดค้านและไม่เห็นด้วยอยากให้ฟังให้รอบด้านไม่อยากให้ซ้ำรอยกัญชาและ 3. อยากให้รัฐบาลไปศึกษาสิ่งที่ทำมาแล้วเรื่องการขยายเวลาเปิดผับถึงตี 4ว่าเป็นอย่างไรบ้างและก่อนที่จะตัดสินใจเลือกกำหนดนโยบายเรื่องเพิ่มเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยสิ่งที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขควรเร่งดำเนินการคือมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่จะตามมาให้เป็นรูปธรรมก่อนจะมีการพิจารณาเวลาขายน้ำเมาเช่นแก้ไขพรบจราจรทางบกเพิ่มโทษผู้ที่เมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเพื่อเปิดช่องว่างการรอลงอาญาทำให้ติดคุกกันจริงๆหรือการปรับปรุงแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้มีความเข้มข้นไม่ให้อ่อนแอลงตามข้อเสนอของกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดเป็นเนื้อหาสาระที่เครือข่ายภาคีป้องกันและลดผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครือข่ายองค์กรงดเหล้าเครือข่ายรณรงค์ป้องกันภัยแอลกอฮอล์เหยื่อเมาแล้วขับเครือข่ายแท็กซี่3ล้อไรเดอร์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสหภาพแรงงานแรงงานนอกระบบองค์กรด้านเด็กสตรีและครอบครัวและภาคประชาชนรวม 25 เครือข่ายได้เดินทางไปยื่นต่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันก่อนนู้นโดยคุณธีรพัฒน์คหวงศ์ผู้ประสานงานให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าปัจจุบันประเทศไทยมีจุดขายเหล้าเบียร์มากกว่า 580,000 จุดและที่แอบขายอีกมหาศาลโดยขายได้2ช่วงคือ 11 น.ถึง 14 น.และ 17 น.ถึง 24 น.รวม 10 ชั่วโมงต่อวันแต่ส่งผลให้มีคนบาดเจ็บและตายจากอุบัติเหตุที่มีสุราเข้าไปเกี่ยวข้องกว่า 53,000 รายต่อปีเฉลี่ยวันละ 145 คนหรือ 6 คนต่อชั่วโมงดังนั้นหากขยายเวลาเพิ่มผลกระทบก็จะมากขึ้นเท่าตัวประเทศจะรับความเสียหายเสียงบประมาณดูแลรักษามหาศาลไม่นับรวมค่าเสียโอกาสจากการทำงานและอื่นๆซึ่งประมาณการความสูญเสียจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงมากถึง 160,000 ล้านบาทจึงเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสียก็เป็นความห่วงใยของภาคประชาชนที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงมายืนยันส่วนรัฐบาลจะฟังไม่ฟังนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจถ้าคิดเอาเรื่องผลประโยชน์เงินทองเป็นตัวตั้งแน่นอนรัฐบาลก็ควรต้องเดินหน้าขยายเวลาเพิ่มจาก 5 จังหวัดนำร่องเป็น 10 และ 20 จังหวัดเพื่อเร่งกอบโกยรายได้จากนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องแยแส ผมนั้นก็เพิ่งได้ฟังจากหูจากเพื่อนที่ทำธุรกิจอยู่ในจังหวัดภูเก็ตว่าที่โน่นกำลังคึกคักกับนักท่องเที่ยวหลายชาติหลายภาษาและจากนโยบายขยายเวลาปิดสถานบันเทิงถึงตี 4ทำให้เศรษฐกิจปากท้องของคนในพื้นที่มีชีวิตชีวาจนขนาดนายแบงค์ยังมองว่าเป็นเรื่องดีเงินสะพัดไปทั่วเกาะซึ่งผมได้ถามแล้วชาวบ้านคนในพื้นที่จริงๆล่ะเขาคิดเห็นประการใดเพื่อนตอบชาวบ้านเขาชอบกลางคืนก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวได้ใช้จ่ายเงินกันส่วนกลางวันชาวบ้านร้านตลาดก็ออกมาทำมาหากินกันไปตามอาชีพใครอาชีพมันยังมองไม่เห็นปัญหาอะไรกับการปิดสถานบันเทิงตี 4ถ้าเป็นแบบนี้รัฐบาลต้องใช้โมเดลภูเก็ตขยายสู่จังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆต่อไปเป็นแน่ซึ่งผมไม่ได้จะขัดคอขัดขวางแต่หากทบทวนศึกษาเหตุผลสาระของ 25 เครือข่ายเอาไว้หน่อยก็ดีคือเข้าใจได้อย่างก็ต้องเสียอย่างแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักได้กับเสียอะไรมันมากน้อยกว่ากันคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน